あっち行け。開運祈願しちゃいましょう。どうしていつも彼氏じゃないって否定しないの？先生のことあんまりからかっちゃダメよ。勘違いしちゃうじゃない。
อ่ะโอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมทุก patch นะครับที่เราจะมาดู patch note กันเนาะโอเค patch สำหรับวันที่เอ่อเท่าไหร่นะสิบหกใช่ไหมสิบหกพฤษภาคมนะครับอ่ะโอเคนะครับ patch นี้นะเป็น patch ที่ผมมองว่าทุกคนรอคอยกันมากนะครับกับการมาของตัวละคร bug ที่สุดในเกมนะอย่างแคลปีใหม่เนาะอ่ะเรามาดูประกาศกันก่อนเลยดีกว่านะครับโอเค เริ่มต้นด้วยแคมเปญนะครับกาชาสามดาว limited นะครับกาชาสามดาวชัวร์เนาะสำหรับตู้ limited นะครับโอเค โดยตัวกาชาตัวนี้เนี่ยจะมีสามดาวใบสุดท้ายเนาะใบที่สิบนะครับที่จะออกเป็นตัว limited แบบการันตีนะอ่า limited ก็คือตู้ที่ผ่านๆมาเนาะโดยจะมีตามนี้เลยนะครับอ่ะมีแคลปีใหม่ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับตัวที่ไม่มีก็คงจะเป็นเนกะนะครับคิติน่าแล้วก็มูยิมิแล้วก็มีตัวของเซตรีซีโร่นะเรมแรมแล้วก็เอมิเลียเนาะอ่าที่จะไม่มีในกาชาตัวนี้นะครับโอเคแล้วก็กาชาตัวนี้นะใช้เพชรเติมเนาะเปิดได้หนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็ความความพิเศษของกาชาตัวนี้ก็คืออ่าถ้าสมมุติว่าตัวละครที่หนึ่งถึงเก้าออกเป็นใบรุ้งนะก็จะได้ตัวละจะก็จะได้แคลปีใหม่ชัวร์ๆนะก็คือคือใบที่สิบอ่ะมันการันตีสามดาวก็คือใบรุ้งอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่าใบที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยเราได้สามดาวมาเราจะได้การันตีเป็นแคลปีใหม่นะครับแน่นอนเนาะอ่าซึ่งอันนี้คือความพิเศษของกาชาตัวนี้นะซึ่งผมจะมากดด้วยเนาะโอเคผมเติมไว้ละต่อไปนะครับอัปเดตนะครับยูคาริหกดาวนะครับอ่าปลดพลังหกดาวแล้วสำหรับยูคาริเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวจะมีน่าจะมีคลิปทำยูคาริหกดาวด้วยเนาะอ่าต่อไปนะครับกาชาใหม่นะครับตัวละคร limited แคลปีใหม่เนาะก็จะเปิดได้ตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับอ่าเป็นกาชา Princess Fest เนาะ Princess Fest จะจบวันที่สิบเก้าเนาะโอเคก็สามารถเปิดฟรีได้ทั้งหมดสามสิบ roll นะครับเพราะว่าเปิดฟรีน่าจะหมดวันที่ยี่สิบเนาะประมาณนี้นะครับอ่าโอเค ต่อไปนะครับแคมเปญนะครับค้นหา drop สองเท่าเนาะเริ่มวันที่ สิบหก ก็คือวันนี้ตอนเที่ยงนะครับ จะจบวันที่ ยี่สิบสาม เนาะตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า เนาะอ่าสำหรับใครที่ขาด mana ขาด อี เอ็กซ์ พี ก็ไปฟาร์มกันได้นะ โอเค เนื้อเรื่องใหม่นะครับ กิจกรรมนะครับวิ่งสู้ฟัดแลนโซกิลเรสเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ สิบหก พฤษภานะ เวลาเที่ยงนะครับ โอเค แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะโนมอนคูณสองนี่ก็ถึงวันนี้เนาะโอเค จบไปแล้วนะโนมอนคูณสองก็เป็น patch ที่เอ่อไม่ได้ยาวมากนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเป็นเอ่ออีเวนต์ปีใหม่เนาะอ่าปีใหม่ช่วงหน้าฝนนะครับสำหรับ Princess Connect ก็ปกตินะ ปกติมากอ่า patch มีแค่นี้จริงๆนะ โอเค ต่อไปนะครับอ่าจะเป็นการมาดู skill ของแคลปีใหม่แล้วกันเนาะอ่ากาชานี้เป็นกาชา Princess Fest นะ เพราะงั้น rate drop สามดาวจะ สอง เท่าเนาะจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่าไหนเอ่ย อัตราส่วนนี่นะครับ เดิม สองจุดห้า นะครับ จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะมีโอกาส drop แคลปีใหม่นะครับ จะมีโอกาสที่แคลปีใหม่จะออกที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วจะมีโอกาสที่มูอิมิเนเนกะแล้วก็คริสติน่าจะออกที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ โอเค มาดูข้อมูลของตัวละครแคลปีใหม่กันเลยดีกว่าเนาะอ่าสามดาว limited ก็มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู โอเคสำหรับแคลปีใหม่นะครับ แคลปีใหม่เป็นตัวละครที่อ่าเป็นตัวโจมตีเวทนะครับ ที่สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเวทที่ตีแรงที่สุดในเกมนะครับณจังหวะนี้เลยนะอ่าแล้วก็จะตีแรงที่สุดในเกมไปอีกหลายปีเลยนะ เพราะงั้นเป็นตัวที่เปิดออกมาแล้วคุ้มมาก แต่ว่าข้อเสียของแคลปีใหม่ก็ต้องมีทีมเฉพาะให้ตัวแคลเนาะอ่าเรามาดูรายละเอียด skill กันเลยดีกว่านะครับ Union Burst นะครับก็จะทำ damage สูงมากนะครับแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเองนะครับอ่า skill นี้เนี่ยยิ่งแคลตีแรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่ง buff ตัวเองแรงขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเนาะอ่า damage พื้นฐานจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วยนะ แล้วก็ buff ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หน่วยเนาะโอเค ไอ้ skill นี้แหละที่เป็นประเด็นก็คือยิ่งแคลตีแรงนะครับอ่าก็ buff ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ buff นี้จะอยู่ทั้งหมด สิบแปด วิเนาะสามารถ stack กันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอ่าก็เราสามารถปั่น ยู บี แคลแบบบ่อยๆนะ เพื่อที่จะให้แคลตีแรงขึ้นประมาณนั้น อ่า อันนี้แหละคือ skill ที่เป็นประเด็นนะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดของ skill นี้เนาะก็ช่องคุณ Valeforu เนาะเดี๋ยวผมแตะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะอ่ะต่อไปนะครับ skill ที่ skill แรกนะครับอ่า Shadow Barrage นะ ก็จะทำ damage เวทปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนเนาะ damage ก็จะอยู่ที่ หนึ่งห มื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยเนาะอ่ะ skill นี้ก็เป็น skill โจมตีปกตินะ skill ที่สองนะครับอ่า Wishing Field เนาะก็จะอ่าเพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนทุกคนนะครับเล็กน้อย แล้วก็กาง barrier กันกายภาพเนาะแล้วก็ barrier เนี้ยจะ เยอะแค่ไหนก็ตามพลังโจมตีเวทของแคลเนาะก็คืออ่า ผลของ barrier จะตามพลังโจมตีเวทของแคลนั่นแหละก็ buff พื้นฐานที่ เก้าร้อยสิบสอง หน่วยเนาะแล้วก็กาง barrier ที่พื้นฐานที่ สี่ร้อยห้าสิบหก หน่วยเนาะอ่า คือตัวนี้เนี่ยถ้าพลังเวทแคลเยอะๆเนี่ยสามารถกัน damage ได้เป็นพันเลยเนาะเป็น barrier กายภาพนะกันเวทไม่ได้เนาะโอเค แล้วก็อ่า passive skill นะครับอ่าก็เหมือนตัวเวททั่วไปเนาะก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทของตัวเองเมื่อเริ่ม fight ต่อสู้นะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแคลปีใหม่นะ ถามว่าเปิดไหมแน่นอนเปิดครับดองเพชรมาขนาดนี้เปิดแน่ๆนะโอเค อ่าก่อนอื่นผมคิดว่าผมจะมาเปิด กาชาฟรีก่อนเนาะอ่าสิบครั้งนะครับ เปิดได้จนถึงวันที่สิบเก้าเนาะ วันที่น่าจะเออวันที่ยี่สิบประมาณตีห้าแล้วกันอ่า ก็คือเราสามารถเปิดตู้นี้ได้อีกสามสิบ roll เนาะอ่าตู้นี้จะหมดวันที่สิบเก้านะครับตอนสิบโมงห้าสิบเก้าแล้วก็หลังจากนี้จะเปลี่ยนเป็นตู้แคลเดี่ยวๆนะอ่าไม่ใช่เป็นเซตเฟสก็คือถ้าสมมติว่าใครที่บอกว่าเออเพชรยังไม่พอแล้วอยากได้แคลนะครับผมแนะนำเปิดตู้ต่อไปดีกว่าที่เป็นตู้แคลเดี่ยวๆนะครับอ่า อะไรประมาณนี้เนาะถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณสามารถเก็บเพชรพอการันตีตู้แคลตู้เดียวได้อะตู้ตู้แบบตู้เดี่ยวได้อะอ่ะผมแนะนำให้เปิดตู้นู้นนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากวัดดวงก็เปิดตู้นี้ก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะครับอ่ะ โอเคผมจะมากดใบผมมากดเปิดฟรีก่อนเนาะไป อ่าตรงนี้ผมไม่ได้เปิดโหลดไว้นะถ้าสมมติได้สามดาวตัวใหม่ก็จะไม่ขึ้นโหลดเนาะ
素敵な仲間が増えますよ。
มาดูว่าเราจะได้ใบรุ้งกันหรือเปล่านะครับกับเรท ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคสิบโลแรกไม่ได้ไม่เป็นไร ไป อ่ะ ก็ผมจะเปิดอย่างต่ำคือหนึ่งร้อยโลเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดกาชามานานพอสมควรแล้วเนาะ ที่ไม่นับใบฟรีตู้อิริยานะอ่ะ ก็จะเปิดอย่างต่ำร้อยโลนะครับถึงจะได้แล้วก็ยังเปิดต่อเนาะ อ่ะจนกว่าจะครบร้อยโลนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ก็คือเปิดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะการันตีนะครับโอเค อ่าเรามาดูตู้ การันตี limited กันดีกว่านะครับตัว limited ที่ผมยังไม่มีก็มีเยอะนะมีชิซูรุวาเลนไทน์นะครับฮิโยริปีใหม่นะครับ อ่ายุยปีใหม่ มีเคียวกะฮาโลวีนเนาะ มีเปโกรีน summer นะครับที่ยังไม่มี มีใครอ่ะมีเยอะมากมีมีเยอะมากจริงๆนะครับแต่ก็อยากได้ถ้าอยากได้ก็คืออยากได้เคียวกะฮาโลวีนเนาะไป อันนี้ใช้เพชรเพชรเติมนะครับในการเปิดเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรไป let's go ขอลุงสองใบ ขอลุงสองใบ จะได้การันตีแคลไปเลย
おめでとうございます。
มาลุงสองใบไหม ใบเดียวนะโอเคไม่เป็นไรใบเดียวใบสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรโอเคใบแรกอายุมิคุรุมิ เร่ มิซาโตะ น่าจะใบที่สี่แล้วป่ะ ห้ามิสกิใช่ไหม อาโออิ ริมะ มิยาโกะ ชิโอริ ใบต่อไปนะใบต่อไปขอเคียวกะฮาโลวีน ขอร้องละเฮ้ยคริสต์มาสคริสติน่า <laughs> ก็
私と共に楽しもう。
โอเคมั้งเพราะว่ายังไม่มีนะ
唯一無二の聖夜を。
เออก็จะได้ buff ให้คริสติน่าที่เป็นตัวปกติไปเนาะ ก็ดีนะได้ตัวที่ยังไม่มีนะครับโอเคก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรที่เสียไปเป็นเพชรเติมด้วยเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมจะมาเปิดใบฟรีทั้งหมดหกครั้งเนาะ ไปเปิดให้หมด คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยมั้งไม่รู้เหมือนกันไป เปิด คือผมจะหาเศษเกลือด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้เศษเกลือถ้าสมมติทำยูคาริไปผมก็น่าจะเหลือเศษเกลืออีกประมาณ พันหนึ่งพันกว่าพันนิดๆก็คือมันเหลือน้อยแล้วอ่ะก็เลยแบบเออ หาเศษเกลือหน่อยนะ โอเคไม่ต้องรุ้งก็ได้ขอใบทองอ่ะ ใบฟรีไม่ค่อยคาดหวังอะไรอยู่แล้วนะ ไป let's go โอเคใบฟรีใบสุดท้ายเนาะขอสีทอง เออสีทอง ไป โอเคต่อไปเราจะมาเปิดแบบสิบทีกันนะเปิดยาวๆเลยนะ มาดูกันว่าเราจะหมดกับแคลปีใหม่เท่าไหร่นะผมมี หกหมื่นสามพัน เพชรเนาะ อ่ะไป let's go โอเค
素敵な仲間が増えますよ。
โลที่สามสิบใช่ไหมมาปะไม่มา ไม่มาก็ข้าม ไม่มาก็ข้ามเดี๋ยวคุณลืมมีสามตัวติดวัด ไปโลที่สี่สิบ ไปลุง มาไหมเฮ้ยมาไปที่หก หนึ่งมิซากิ สองโยริ สามริมะ สี่มาซึริ ห้ามิซากิไปต่อไป เดี๋ยวเฮ้ย มาแล้ว
開運祈願で幸せな一年を過ごしましょう。
โอเค ไม่เกลือนะถือว่าไม่เกลือโอเคได้เมมพีชมาหนึ่งร้อยอันด้วยเนาะ อ่า แคลปีใหม่สำหรับแคลปีใหม่นะครับ ค้างไว้ที่สามดาวก็พอเนาะไม่ต้องทำเพิ่มเนาะโอเคอย่างที่บอกนะผมจะเปิดการผมจะเปิดขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยโลเนาะไปเราไปกันต่อโลที่ห้าสิบ อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะได้เศษแคลมาสักเท่าไหร่เชียวใบลุงอีกแล้วขอลูน่า ผมขอลูน่า
おめでとうございます。
ผมบอกเลยผมขอลูน่า ใบที่สอง ลูน่าเถอะลูน่าที ไป ซึซึนะ โอ้ คาซึมิเนาะอ่ามีแล้ว อยากได้ลูน่ามิมิฮาโลวีนก็ได้ไปโลที่หกสิบ ลุงไหมลุงใบสุดท้ายเออดูนี่ดิซึซึเมะหนึ่งเอาสองเอาอี สามตามะกิ สี่เอาอี ห้าฮิโอริ หกฮาโออีเอาอีสามตัวแล้วนะเจ็ดริมะ แปดอายุมิ เก้าซึซึเมะ ตัวที่สิบแคลปีใหม่อีกแล้ว โอเคได้เศษแคลได้เศษเกลือห้าสิบแล้วก็เศษแคลปีใหม่อีกร้อยหนึ่งนะไม่เป็นไร ไปเราเก็บเศษ เผื่อแบบทำห้าดาวตอนที่ระบบลดดาวมานะ ไป โลที่เจ็ดสิบ ลุงอีกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิ ไปใบที่สี่หนึ่งริมะ สองฮิโอริ สามอาอุยสี่เฮ้ยตัวใหม่ เรื่องต่อยตีไว้ใช้ฉันได้เลยโอ้ อ่า
立ちはだかる奴は
คายะ
全員ぶん殴る。
เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ดีเลยดีเลย
喧嘩屋の俺。
คายะนี้ผมก็ยังไม่มีนะโอเค โลที่แปดสิบอยากได้ลูน่า ขอลูน่า ขอลูน่าตอนขอลูน่า อืม ผมยังไม่มีลูน่าเลยนะไปโลที่เก้าสิบ ลุงไหมลุงไหมเอ้ยลุงไปที่สามไป ฮาริ คุรุมิลูน่ามา ตัวใหม่อีกแล้ว มิมิฮาโลวีน
ミミ、お菓子いっぱい欲しいな。
โอเคตัวใหม่ไม่เป็นไรตัวใหม่ตัวใหม่โอ้ตัวใหม่รัวๆไป โลที่หนึ่งร้อยแล้วนะเราจะสิ้นสุดการเปิดกาชากันแล้วนะใบลุงอีกสักใบ ไม่ได้โอ้ โอเค อ่ะก็ สำหรับผลประกอบการนะผมได้ตัวใหม่มาทั้งหมด สี่ตัวปะ น่าจะสี่ อ๋อเออสี่ตัวก็มีแคลปีใหม่นะมีมิมิฮาโลวีนคริสติน่าคริสต์มาสนะแล้วก็คายาปี้เนาะ ก็ถือว่าเออ ไม่เกลือนะ
たまには愛の無知も必要かしら。
อ่า สำหรับผมผมมองว่าเออไม่เกลือเดี๋ยวกดผิด
あれ？どうして嬉しそうな顔をするの？
อ่าผมมองว่าไม่เกลือนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวใหม่สี่ตัวนะกับลุงอีกจำนวนหนึ่งเนาะ
しっかり反省してほしいのに。ほら、行くわよ。疲れたって言うなら手つないでやっても。って、本当につなぐ気？べ、別にいいけど。
อ่าก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย